นโมมิบุตธาเตชะสารตานตยธรรมมิกาเตจะปัสิทธิปสิทธิวานารายารมิสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภี พระขาขาสมุทาผู้ตุงขังข้าจะสารัมภาชัยยาปาศิทธิปาวันตุเตใจยาชัยาทอราณีทอราณีอุทาธีอุทาธีนาทีนาทีใจยาชัยาคคลละตุลลนิสัยนิไรใสเสนนาเม รุราจะพ้นนอรธีชัยชัยคัมพีประสมพีนาเคนทานาขีปีสัตจะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงกีสุธาธานามุขาจาชัยชัยาวรุณ นโมูคาสาตราชัยยะชัยยะจำปาพิณาคากราคันทกชัยยะชัยยะกัจจคนนาตุรงสุกราผูชงสีหาปียคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณนโมคาญาตราชีตาคีตาเสนนาฮรี ปุนาสุทินโอรณีชัยยะชัยยะสุขาสุขาทีวีชัยยะชัยยะทอระนีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะทอระนีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังการาตัญญาภาวะเคชัยยะชัยยะวรุณนายยะ เกชัยยาชัยยารักษาเสสุรภูชาเตชาชัยยาชัยยาพรหมินทักขานาชัยยาชัยยาราชาธิราชชาชัยชัยยาชัยยาปัตาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันต์ตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมหิสุโรฮาโรหารินเทวาชัยยชัยพรหมมาสุรักโกชัย